พี่น้อง มา มา มาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย เห็ดดำหมู่นี่ งามงามเด้อนี่เด้อ พี่ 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 มาเบิ่ง พี่ พี่น้องเอ้ย ไปบาด อีกหมู่หนึ่ง ปุ่น ปุ่น ปุ่น
ขาแม่
อันนี้มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง
เอาแต่ดอกสวยๆ นะจ๊ะ เอาไปหลายบ่ได้หนักจ้ะพี่น้อง
นะคะ สั้นๆ ปรับ
ดูนะ กองไว้นี่ก้อนนี่ นี่ โอ้ย โอ้ย <laughs> นี่ว่าถุงมือเจ้าของ เดี๋ยวส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หมอดเพิ่นยาวๆ
อยู่ในหมอดเนาะ ดึงขึ้นตัดก็ได้
แต่ว่าขาเพิ่นบ่ยาวปานใดดิ เบิ่งเด้อ สิดึงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ขาเพิ่นสั้นๆ นึงหั่นน่ะ
ขาสั้น
ก็เลยหนีบบ่ได้สะใจปานใด กองไว้
ขาสั้นๆ ลาดอยู่พุ่น
พี่ พี่ ว้าว
พี่ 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 งาม
นี่จังสีงามนี่
นี่สวย
ขาเพิ่นบ่ได้ยาวปานใดเนาะ เบิดแล้วบ่
เอาวะ
เบิดแล้วตัว
เบิดแล้ว
ไปพี่น้อง
สวยเลือกได้ค่ะ
ละ <laughs> นี่หมด
ป้าพี่น้อง หมานทั้งเห็ดดำเห็ดเหลืองจ้าพี่น้องจ้า มา มา เก็บ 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 เพีย เพีย เก็บในบ้านพี่น้อง อ่ะ ยุ้ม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 
บัดทีนี้เวลาบ่มีเห็ดเก็บก็สิคิดฮอดบัดนี้
เก็บหมด
เห็ดเบิดก็สิคิดฮอดเด้บัดนี้ เวลามีเห็ดบ่เก็บ บ่ถ่ายคลิป
นั่นแหละ เธอจะ
บ่ค่ะ
เธอจะเลือกเอาแต่สวยๆ ไม่ได้นะหญิง
สิยากหยัง จะถ่ายขี้ก็ยังลานอยู่
คนสิปังติ พี่น้องเอ้ย
คนสิปัง
มาเก็บ
ถ่ายหลีกูกัน
ฮะ พี่อีก พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่อีกหมู่หนึ่ง
ปาด หลายอยู่ดินี่ ในนี่
พี่ หลาย หลายอยู่เด้
เพิ่นชื่นจ้ะ
หญิงเลย ตัดเอา บ่ได้อันตั้งกล้องเด้อพี่น้อง เนื่องจากมันตั้งยากจ้ะ เสียบกล้องยาก มันบ่เป็นแถวเป็นแนว เก็บจังซี่เลย นี่ นี่ แห้งละ บ่เอา เลือกเอาจ้ะ เห็ดอันเนี้ยมันจะเน่าเร็ว เราต้องเลือกออกจากป่าเลย เลือกเอาแบบบ่เน่าออกจากป่า ป๊าด เบิ่ง สาวหมดพ่อ มันปูพี่น้อง ป๊าด คืองามแต่หญิง
ว่ามันดอกไม้จ้ะ ว่ามันดอกไม้พุ้นน่ะ
ดอกไม้
เบิ่งแล้วสิงัดให้เบิ่ง ขวาน
โอ้ย
งามคัก ว่ามันดอกไม้อะโลดจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> เป็นหมู่ เป็นหมู่จ้ะ
เออ
เออ ขวาน
พี่ หญิง หญิง นี่กลุ่มหนึ่ง นี่เห็นไหม
โอ้ย งามเด้อจ้ะ งามเด้อจ้ะ โอ้
ได้บ่
ได้
ได้บ่
พุ้นน่ะ โอ้ย ขาแม่
ตัดออกทีละอันห้อย
ตัดอันแดงๆ ออก เพราะว่าเฮาเอาไปกินเนาะ โอ้ย มันอย่างนี้ แต่ขาก็ได้ตัว ลองดู ป๊าดโถ ขาแม่ มีแต่ขาคักๆ พุ้นน่ะ อันนี้เอาไว้ซะ นี่ได้อยู่นี่นะ ไป
พี่บ้านพี่น้อง พี่
อันนี้ก็ว่าแม่นดอกไม้อีกแล้วบัดนี้ ว้าย
นั่นแหละ
คือลั่นตับอย่างซั่น ได้อยู่แห้งๆ นี่ละดี แห้งๆ นี่ละดีจ้ะ จั่งบ่ได้ตากโดน กินได้เพราะว่าเพิ่นไม่ได้เน่าจ้ะ เนาะ พูน
ถึงอีก ไป ได้บ่นี่
ได้ดอกนึงเนาะ ได้ดอกนึง โอ้ย บ่ทันเพิ่นขอบดำ เพิ่น พูนน่ะเบิ่งขา
ต่อขาตันๆ ได้ล่ะเนาะ
โอ้ย นี่ อันนี้ได้เนาะ
ได้
ไปจ้ะ
ไปว่ะ
โอ้ย แม่นหยังล่ะนี่
อิหยัง
อิหยัง เจ้าของบ้าน
ป๊าด ตัวนี้แม่พี่น้อง มาดอกใหญ่ดอกโตแท้เนี่ย นี่นะ
ขอบคุณที่รับชมครับ